ได้นะ
อุ้ย
อ่าตอนนี้นะคะเรายังอยู่กันที่
อยู่ที่เขาเขีย ว
ที่ไหนครับ
เขาเขียว
เขาเขียวคืออะไรอ่ะ
สวนสัตว์
สวนสัตว์ใช่ไหม
ที่นี่ไม่ใช่สวนสัตว์ธรรมดานะคะ เป็นสวนสัตว์เปิดด้วยค่ะ
สวนสัตว์เปิดกับสวนสัตว์ปิดแปลว่าอะไรถ้าสวนสัตว์ปิดก็มาไม่ได้ไงสวนสัตว์ปิดแล้ว
สัตว์ปิด ไม่ใช่นะ
อ้าวไม่ใช่เหรออ๋อนี่ไงเขาจะให้เราขับรถเข้าไปตอนนี้เราอยู่ไหนประตู
เราอยู่ตรงนี้
โอเคอุ้ยแล้วแล้วเราก็จะขับรถไปดู
ขับรถตึ๊ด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 
อุ้ยมีสัตว์เยอะมากเลยมีตัวอะไรบ้าง
มีลิงมีฟลามิงโก
นี่นก นกฟลาเมงโก้ โอ้
มีแพนด้าแด
แพนด้าแดง
ง
ชะนีโอ้มีแรดมีสิงโตไหมมีสิงโตไหม
มี
โอ้
มีเสือ
นี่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 ที่นี่เขามีเพนกวินด้วยนะ
เสือเสือมีไหม โอ้เดี๋ยวเราไปดูกันนะต้องสนุกแน่ๆเลย
สไลด้วยที่ป๊าป๊าเคยต้องเกาะอ่ะ
เออ <laughs> เหรอเออนี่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  หุบ
เสือ
หุบเสือป่าเป็นยังไงเนาะหุบเสือป่าเอออ่ะพร้อมหรือยังคะ
เออ พร้อมแล้ว
พร้อมยังพร้อมยังพวกคน
ทำไม
ใครจะป้อนอาหารสัตว์บ้าง อ่าไปเลยไป อะไร
ชุดใหญ่ร้อยหนึ่งซื้อสองชุดใหญ่แถม
เรากำลังจะทำอะไร
เรากำลังจะซื้ออาหารไปเพราะข้างในอ่ะสามารถป้อนอาหารสัตว์ได้ค่ะ
อ๋อเขาขายยังไงนะ
ชุดใหญ่ร้อยหนึ่ง
อ่าร้อยหนึ่ง
อันนี้ชุดเล็กห้าสิบถ้าซื้อสองชุดใหญ่แถมชุดเล็กแต่เราเอาชุดใหญ่ชุดเดียวพอเพราะ
อ่า เออมันเยอะเนาะเออพอแล้วล่ะเออ
คราวนี้ โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ได้มาแล้วมีอะไรบ้างอ่ะ
กล้วยหนึ่งหวีกว่าๆข้าวโพดอีกแครอท
แครอท
แล้วก็มีผักบุ้งมีถั่วฝักยาว
เออแถมแมลงวันตัวหนึ่งเออ
ไหนโอ้จริงด้วยจริงด้วยจริงด้วยมัดปากก่อน
<laughs> เออแต่ว่า ดีเลยกำลังหิวเลยกินเลยนะ
แล้วใส่ปากป๊าป๊าแล้วก่อนเลย
เออกำลังหิวเลยนะเอาละ
ทำมันนักฟลามิงโก้เลย
โอ้นกฟลาเมงโก้เหรอโห
จุดแรกก็เจอ
สวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ยฮะ
ใช่คือขาวสะอาดมาก
ขาวสะอาดมากเลยเนาะดีไหม
ดู
สวยไหมสวยไหม
ให้มันมีนี่ด้วย
อ่ะไปต่อไหมมีอะไร
มีต้นกล้วยด้วยอ่ะ
ไหนไหนไหน
โอ้กล้วยเต็มเลย
ไหนต้นกล้วยอ๋อ อ๋อฟลาเมงโก้กินกล้วยเหรอโอ้โห
ไม่อยู่ในมือ
โอ้โหแขนยาวมากเลยอ่ะ นี่
ป๊าป๊ามามันเริ่มกระโดดโอ้นี่ไงนี่ไง
โอ้โอ้นี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้โห
โอ้ซนเหมือนเกสเลยเนี่ย
โอ้โห
เอามาเปรียบเทียบหนูทำไม
<laughs> โหเป็นไงตัวอะไรตัวอะไร
ลิงกักกัก อะไรคะ
เอ้ยตายแล้ว ว้าว
<laughs> นี่นี่ตัวอะไรชะนีเหรอ ฮะชะนีเหรอนี่สวนละมั่งแล้วไหนละมั่งอยู่ไหน ละมั่งเกตกลัวเปล่า
ต่างกันยัง
มาแล้ว ละมั่งโอ้กินด้วยอ่ะโอ้
มาลุมฉันเนาะ
เอาเอาลุมแล้วลุมแล้วอ่าอ่ากายกายก็ให้ให้ตัวนี้ด้วยตัวนี้ตัวเด็กๆเออให้ตัวเด็กๆด้วยมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วโอ้โหใกล้ชิดมากเลยนะ
มันสนสูงมากแล้วอ่ะมันไม่สน
อ่าให้ไปเรื่อยๆเลยนะสรุปมันชอบกินอะไรหรอไม่ทันใจเอากล้วยมันเอากล้วย
หยิบให้
ให้มันอันนึง
หยิบให้ลูก ลู
<laughs>
ก เฮ้ย
อ่ามันชอบนะอ่ามันชอบแครอท
แครอทไหมลูก
โอ้โห มันให้จับไหม ให้จับเหรอเออน่ารักไหม
ไหม
กายน่ารักไหม
จับได้นะ
อุ้ยเอ้าเอ้า <laughs> น่ารักไหม ฮะกวางน่ารักไหม เอ้ยทำไมทำหน้ากันอ่ะ <laughs> โอ้โอ้
ไม่ ไม่ไม่ให้จับหัวด้วย
ไม่ให้จับหัวด้วยยิงเหรอฮะเพิ่งให้กินเมื่อกี้เอง <laughs> เอาเอา
ตายนะ
บ๊ายบายนะอุ้ยอุ้ย <laughs> ถึงที่กลุ่มลิงแล้ว โอ้โหเล่นกันใหญ่เลยดูสิโอ้โห โอ้โห มันเล่นวิ่งไล่จับกันอ่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้กระโดดใหญ่เลยลิงคาปูชิโน่
ลิงคาปูชิโน่
ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> เออกา
สีมันเหมือนกาแฟจริงๆด้วยนะคาปู
คาปูชินสีน้ำตาลโอ้โห กินอะไรอ่ะ ดูดูไปก็หน้าเหมือนกายอยู่เหมือนกันนะ
หมามาดิ
อ่ะ อ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเกตเกตมีมีหลุดมาตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกเนี่ยฮะเนี่ยตัวเนี้ยอยู่ข้างนอกได้ไง ฮะ
มันใส่หัวตามด้วยนะ
ใส่หัวตามด้วยมันบอก มันบอกว่าไม่เจอคนบ้ามานานแล้ว
แกตัวเนี้ย
เออเออเออเหมือนเลย
ตัวนี้ออกมาได้ยังไง
กลับเข้าไปกลับเข้ากรงไปโอ้นี่ร้องใหญ่เลย เอ้ย ได้ยินเปล่าโอ้โอ้ โอ้โห มันมันว่าไง <laughs> มันว่าไงมันว่าไงกาย
เมื่อกี้
โอ้เนี่ยตัวนี้นะสะอาดมากเลย
มีกระต่ายด้วย
เหมือน เหมือนใส่ชุดอะไรอยู่เลยเนาะเป็นกวินแล้วอ่ะโอ้ โอ้โหมันว่ายน้ำเหรอโอ้ว่ายน้ำโชว์ โชว์ให้เกสกับกายดูเหรอ
เอ้ย
โอ้ <laughs> ตีลังกาดูดิมาเล่นกับคนด้วยนะเพนกวินที่เนี่ยใส่ถ่านไว้ป่ะเนี่ยฮะ
ตีลังกา ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
ตัวจริง
<laughs> ตัวจริงเหรอโอ้โหนี่ไงเยอะเลยนะ หลายตัวเลย มันต้องอยู่ในห้องแอร์นะไม่งั้นมันมันร้อน
มันว่ายมาหาเกสด้วยอีดูสิ
โอ้ดูดิเล่นกันเล่นกันเนาะ เล่นโอ้โหมาเล่นกันนะ โอ้โหเดี๋ยวมาเล่นมาเล่นมาเล่นเออ โอ้โหเล่นกันใหญ่เลย <laughs> เออแปลกดีเพนกวินเล่นกับคนเพิ่งเคยเห็น โอ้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 เดินเดิน
พี่เดินชน
เออ หันตูดได้อุ้ย
ไม่เอา
บอกไม่เอาบอกไม่เอา บอกมนุษย์พวกนี้น่าเบื่อ เอออุโมงค์ ชมเพนกวินเข้าไปข้างในได้อ่าเดี๋ยวป๊าป๊าไปดูตรงนู้นนะใช่อ๋อ เอ้า มองไม่เห็นไอไอขึ้นไอขึ้น อ๋อเข้าไปดูในนั้นเหรอ bye bye หน่อยสิ bye bye อ่า อ่าอ่า โอเคครับอ่าตัวอะไรลูก เอาไดโนเสาร์เฮ้ยไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์
Planet เหรอ
โอ้ยป๊าป๊าดูตัวนี้ดิขน
โอ้ยโอ้โหทำผมมาใครดัดผมให้เนี่ย
แสกกลางเลยนะ
ฮะ อุ้ยมาเต็มเลย โอ้มาเต็มเลยอ่ะ อ่ามามาได้มาแล้วมาได้มาแล้ว
นะคะหรือไม่ก็ถั่วฝักยาวนี้เรียกว่าหญ้าลูซี่เวลาเราให้เราก็ให้เป็นกำเล็ก
อ่ากินหญ้า เออ อ๋อ อ๋ออันนี้เกสเคยกินแล้ว ลูกดมแฮร์รี่พอตเตอร์รสหญ้าฮะ <laughs> อ๋ออุ้ยโอ้โห
แหว่งไป
ให้เด็กๆบ้างให้เด็กๆบ้างอืม
ย่าเพ
อย่ากระตุกแรงสิ
อันนี้เขาเรียกว่าพระย่าเพ
หญ้าแพรเหรอ
หญ้าแพรนั่นเอาไว้ทำพานไหว้ครู
เออเอาละ <laughs> กายนี่มั่วนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยให้มันกินสิลูกให้มันกินให้มันกิน
อะไรเนี่ยเกมมันเป็นเอ็ม
ให้มันกินนะโหนี่มีเยอะเลยหลายตัวเลยตรงนี้
นี่
โอ้โห มันหิวนะ
ให้เลย
แล้วตัวนี้มีผมด้วย
<laughs> เออตัวเนี้ยตัวนี้ผมเท่สุดเลยเนี่ยใครไปดัดผมให้
นี่สีขาวด้วยสีขาวสอง
เออใครดัดดัดผมให้ด้วยโอ้โห
ใดนะต้องใดม้วนลอน
ลอนสวยเชียว เออ <laughs> เกสมีสับขาหลอกด้วยแกล้ง
โอ้ป๊าป๊าดูตัวนี้สิ
เกสอย่าแกล้งมันให้มันกิน ให้มันกินลูก <laughs> เออให้มันกินให้มันกิน นี่ไงเต่าอุ้ยมีจริงๆนะดูสิโอ้โหกระดองสวยมากเลย
ขอตา
เต่าซูซูคาต้า ซูคาต้าอุ้ยมันเหมือน เหมือนการ์ตูนเลยเนาะดูเดี๋ยวโห
มีรอยเท้าค่ะ
รอยเท้าคนว้ายรอยเท้าคนไม่ใช่รอยรอยเท้าไดโนเสาร์ด้วยนะรอยเท้าคน กายไม่กลัวเหรอ ฮะ
ไอ้น้ำผี
อ่าอ่าโดนฉี่ <laughs> ไดโนเสาร์ฉี่ โอ้ยมีกระต่ายด้วยกระต่ายน่ารักอ่ะ
ไอ้เจ้าหรือเปล่า
ขนฟูเชีย
ไอ้
เอออุ้ยอุ้ยหมี ตัวจริงๆเลยเหรอ ดูสิ ฮะ โอ
หน้าตาเหมือน
้ นี่หมีเหรอ
หมีขอ
หมีขอขออะไรอ่ะ <laughs> อาเกสเร็วมามาเร็ว
โน
ฮะมามาเร็ว
ไม่
ไม่เหรอ <laughs> มาดูอย่างเดียว มา มากลัวเหรอ อะไรนกหัวล้านเหรอ เออนกหัวล้านฮะ นกแก่เออนกแก่ ตัวจริงหรือตัวปลอมอะ ตัวปลอมเหรออุ้ยกายเหยียบเลยเหรอจระเข้เหรออ๋อ เดี๋ยวโดนมันกัดหรือเปล่าอุ้ย <laughs> ทีอย่างเงี้ยเก่งนะ เก่งกับตัวปลอมนะเดี๋ยวตัวจริงมาจะทำยังไงฮะ ตัวทีโมน จริงๆเขาเรียกว่าแคชเมียร์นะตัวเนี้ยแคชเมียร์ ไม่ได้แคชผัวนะแคชเมียร์
ตอนแรกนะนึกว่าตัวมันจะใหญ่
เออดูในหนังนึกว่าจะตัวใหญ่
ๆแล้วดูดูท่านั่งสบายมากนะแอนพุง
เหมือนกันเลย เออเออพุงตัวใหญ่เหมือนกันนะโอ้ไปแล้วไปแล้ว อ่ะ
โอ้โหยีราฟตัวเบ้อเร่อเทอเลย
โอ้โห คอยาวเลยคอยาวเลยโอ้โห โอ้กินกล้วยด้วยเอ้าเกตทำไมอ่ะ อืมเออ <laughs> ไม่เป็นไรให้ให้ทีเดียวเดี๋ยวไปล้างมือ เอออ่า เอาโอ้เอาเอายื่นยื่นหน่อยดิเอา
ขึ้นไปดิ
เอาเอาเอา
อ่ะ
เอา เอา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  โอ้ตาหวานจังเลยแลบลิ้นมาก่อนเลย โอ้แลบลิ้นมาก่อนอ้าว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 อ๋อ อ๋อกิ่งไม้เหรอ อ๋อ มันกินไม้อะไรอ่ะหนูเอาไปจากไหนเนี่ยฮะหนูไปเก็บมาที่ตกไว้เหรอ อ๋อผมกินกิ่งไม้ด้วยเหรอ โอ้นี่ไงโอ้โหรูดทีเดียวเลยอ่ะ น้ำลายหนืดมาก น้ำลายหนืดมากเลย อืมให้ให้กายบ้างให้กายบ้าง
หมดแล้วเหลือแต่
ป้านกกระจอกมันกินด้วย นกกระจอก
อันนี้มันก็กินเหรอตัวฝักยาว โอ้กินหมดเลยอ่ะกินทุกอย่างเลยอ่ะ เออกินไม่เลือกเลย ทำไมมากลัวใช่ไหม <laughs> วางไว้ดิวางไว้เดี๋ยวมันก็มาเองอ่ะ เออเออ แลบลิ้นแต่ไกลเลย เออแลบลิ้นอ่าบับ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  จับหัวได้ไหม
ไม่เอาไม่กล้าจับ
ฮะ เราเคยจับแล้ว เอามามาทำหล่น โอ้โหเก็บเองเก็บเองโอ้เก็บได้เออโอ้โอ้เก็บเก็บเก็บเออโอ้จับได้ด้วยอ๋อ อ๋อโอ้โห โอ้โห อ่ะกินกล้วยได้ด้วยอ่ะ มาระวังมันจิกนะอ่ะ อ่ะกินกล้วยโอ้ย โอ้ใจให้สนุกเลยนะ อืม
อ่ะป๊าป๊าเกตเกตจะให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆรอป๊าป๊า
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่ามาแล้วเหรอ
เกตอย่าปล่อยนะ
ค้างไว้ค้างไว้เฉยๆเกตอยู่นิ่งๆเอ้ย อะไรเล่า
มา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 จับมือ
นี่ เวลาให้อ่ะให้อยู่นิ่งๆมันจะได้เล็งได้อ่า อุ้ยเอาอุ้ยมามันจิกมันจิกรองเท้าป๊าป๊า
เอาอีกไหมลูก
อ่ะอ่ะ
มันไม่กินแล้วอ่ะ มันมองมัน
มันบอกว่ามันจะเอากล้วยอ่ะเอออ่ะมาม่าให้กล้วยมันเร็ว มาม่าให้กล้วยมันเร็ว
นี่รู้ไหมว่านกกระจอกเทศเขาขี่กันได้ด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่ เวลา
อ่ะมาม่าลงไปขี่สิ
เวลานั่งก็นั่งเนี่ยค่อมคอมันอ่ะ
มาม่าเคยขี่แล้วใช่ไหม
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่มันจิกเท้าหนู
เออมันจิกเท้าป๊าป๊าเหมือนกันเมื่อกี้
นี่เจ็บ
โดนไหม
โดนเท้า
เจ็บป่ะ <laughs>
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย